สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือบันทึกพิศวง ทุกปีในวงการเพลงเกาหลี จะมีวงไอดอลเกือบ 100 วงที่เข้ามาเดบิวต์ ซึ่งวงไอดอลที่มาจากค่ายบันเทิงขนาดเล็กและกลาง ที่จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค และได้รับความสนใจจากคนทั่วไปนั้น มีโอกาสน้อยมาก และวงที่จะสามารถอยู่รอดได้จนถึง 7 ปี กลับยิ่งน้อยกว่า โดยวงไอดอลส่วนใหญ่จะเงียบหายไปจากสื่อสังคม ก่อนที่จะถึงเวลานั้น แต่มีวงไอดอลหญิงวงหนึ่ง ที่หลังจากผ่านการเปลี่ยนสมาชิกในวง และการเปลี่ยนแปลงสไตล์ต่างๆ ในที่สุดก็ได้มีชื่อเสียงขึ้นมา แต่เมื่อกำลังจะได้เฉิดฉาย กลับต้องตกต่ำลง เพราะเหตุการณ์การกลั่นแกล้งจนสุดท้ายต้องปิดฉากลงอย่างเงียบเหงา แม้จนถึงตอนนี้ก็ยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมากมายเกี่ยวกับวงนี้ ในปี 2015 หลังจากที่รอคอยมาหลายปี ค่าย DSP Media ก็ได้เปิดตัววงดนตรีไอดอลหญิง APRIL ที่ประกอบไปด้วยสมาชิก 6 คน คืออีนาอึน ยังเยนา อีจินซน อียอนจู ชอนโซมิน และคิมแชวอน โดยสมาชิกทุกคนมีอายุเฉลี่ยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น วงนี้เปิดตัวด้วยคอนเซปต์ที่น่ารักและสดใส จนได้รับฉายาว่าไอดอลที่บริสุทธิ์ และได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควร แต่หลังจากออกอัลบั้มแรกได้ไม่นาน สมาชิกชอนโซมินก็ประกาศลาออกจากวง และไม่ถึง 1 ปี อียอนจูที่เป็น visual ของวง ก็ประกาศหยุดกิจกรรมเนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพ แฟนๆ ต่างรู้สึกเสียใจ และคาดหวังว่าอียอนจูจะกลับมาหลังจากหายดี แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นเช่นนั้น ในเดือนตุลาคมปี 2016 อียอนจูได้เขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเอง โดยประกาศว่าเธอจะหยุดกิจกรรมไอดอลและลาออกจากวงเพื่อมุ่งพัฒนาตัวเองในด้านการแสดงแทน ข่าวนี้ได้ทำให้แฟนๆ หลายคนตกตะลึง และตามมาด้วยการวิพากษ์วิจารณ์อีฮยอนจู ว่าเธอไม่มีความรับผิดชอบ และได้ทรยศต่อวงเพื่อไปเป็นนักแสดง จนถึงขั้นมีบางคนตั้งฉายาที่ไม่ดีให้กับเธอ 1 เดือนต่อมา ค่าย DSP Media ก็ได้ประกาศเพิ่มสมาชิกใหม่ 2 คน ซึ่งก็คือ ยุนแชคยอง และลาเชล จากนั้นวง APRIL ก็ยังคงรักษาโครงสร้างสมาชิก 6 คนเอาไว้ และดำเนินกิจกรรมทางด้านดนตรีต่อไป โดยพยายามสะสมกลุ่มแฟนคลับที่มั่นคง และเมื่อสมาชิกในวงอีนาอึนได้ไปแสดงในซีรีส์ 18 ความนิยมของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้วง APRIL มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นไปอีกขั้น จนเกือบจะเป็นวงที่มีความนิยมสูงสุด แต่ขณะเดียวกันก็มีข่าวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อีฮยอนจูหลังจากออกจากวงมาได้ 1 ปี เธอก็ได้เข้าร่วมรายการ Idol Survival ชื่อ The Unit คนที่ลาออกจากวง เพื่อมุ่งเน้นในการเป็นนักแสดง กลับเปลี่ยนใจมาเป็นไอดอลอีกครั้งได้อย่างไร คลิปการแสดงของอีฮยอนจูในรายการเต็มไปด้วยความคิดเห็นเชิงวิจารณ์ เช่น ถ้าเป็นแบบนี้ทำไมถึงลาออกจาก APRIL ยังมีหน้ามาใช้สถานะอดีตสมาชิกวง APRIL อีกเหรอ ทรยศวงเพื่อไปเป็นนักแสดง แต่พอเป็นนักแสดงไม่สำเร็จก็กลับมาเป็นไอดอลอีก เป็นต้น แต่ก็มีคนสังเกตเห็นประเด็นที่น่าสนใจว่า ผู้เข้าร่วมรายการคนอื่นๆ มักจะมีเพื่อนร่วมวง หรือศิลปินที่รู้จักกันมาช่วยโพสต์ หรือถ่ายวิดีโอเชียร์ แต่สำหรับอีฮยอนจูที่ยังคงอยู่ใน DSP กลับไม่มีการโปรโมทจากทางบริษัท และไม่มีสมาชิกของวง APRIL มาปรากฏตัวเพื่อเชียร์เธอเลย ซึ่งทำให้แฟนๆยิ่งคิดว่า เหตุการณ์ตอนที่อีฮยอนจูออกจากวง ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเพื่อนร่วมวงนั้นแย่ลง จนทำให้ไม่สามารถสานต่อมิตรภาพกันได้ ในที่สุด อีฮยอนจูก็ผ่านการคัดเลือกในรายการ Survival ได้เดบิวต์ในวงชั่วคราว และได้ทำกิจกรรมเพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้น แต่หลังจากกิจกรรมสิ้นสุดลง ก็แทบไม่มีข่าวคราวของเธออีกเลย ทุกคนคิดว่าเธอคงจะเหมือนไอดอลคนอื่นๆ ที่ไม่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ และค่อยๆเลือนหายไปจากสายตาของสาธารณชน แต่ไม่น่าเชื่อว่า หลังจากนั้น 3 ปี โพสต์หนึ่งในฟอรัมของเกาหลี ได้ดึงเธอและวง APRIL ขึ้นมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2021 ผู้ใช้ฟอรัมคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็นน้องชายของอีฮยอนจู ได้โพสต์ว่าพี่สาวของเขาไม่ได้ทรยศต่อวงเพื่อไปเป็นนักแสดง แต่ที่เธอเลือกออกจากวง เพราะถูกกีดกันและกลั่นแกล้ง เขาเล่าว่าอีฮยอนจูถูกกลั่นแกล้งและทำร้ายจนเป็นโรคแพนิค และเธอยังเคยพยายามทำร้ายตัวเอง เพราะเรื่องนี้อีกด้วย เพื่อพิสูจน์ว่าเขาเป็นน้องชายแท้ๆของเธอ เขายังได้แนบรูปถ่ายทะเบียนบ้าน และเซลฟี่กับอีฮยอนจูในช่องความคิดเห็น โพสต์นี้ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรวดเร็ว ในวันเดียวกันนั้น ผู้ใช้ฟอรัมที่อ้างว่าเป็นเพื่อนของอีฮยอนจู ก็ได้โพสต์สนับสนุนคำกล่าวเหล่านี้ และกล่าวว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ มีแต่ผู้กระทำความผิด ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นเหตุการณ์การกลั่นแกล้งหมู่ และไม่มีสมาชิกวงคนใดเป็นผู้บริสุทธิ์ ในเวลาตี 1ของวันถัดมา ผู้ใช้ฟอรัมที่อ้างว่าเป็นเพื่อนสมัยมัธยมของอียอนจู ก็ได้โพสต์บทความแฉ โดยให้รายละเอียดอย่างชัดเจน เกี่ยวกับเหตุการณ์และสิ่งที่อียอนจูต้องเผชิญ เธอเล่าว่า ในตอนแรก คนที่ไม่ชอบและกลั่นแกล้งอียอนจูก็คือชอนโซมิน อดีตสมาชิกของวง APRIL และสมาชิกคนอื่นๆ ก็พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชอนโซมิน โดยการยั่วยุและแยกสองคนนี้ออกจากกัน จึงทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ แม้หลังจากที่ชอนโซมินได้ออกจากวงไปแล้ว อียอนจูก็ยังคงถูกสมาชิกในวงคนอื่นๆกีดกันอยู่ เหตุการณ์ที่ถูกเล่าในบทความนี้ได้ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง เช่น มีเหตุการณ์ที่อีฮยอนจูวางกระติกน้ำร้อน ที่คุณย่าผู้ล่วงลับให้ไว้ในหอพัก แต่มีสมาชิกคนหนึ่งจงใจใส่ซุปที่มีกลิ่นแรงลงไปในกระติกนั้น และเมื่อถูกพบก็ไม่มีใครยอมขอโทษ อีกตัวอย่างหนึ่ง คืออีนาอึน สมาชิกที่ได้รับความนิยมในวง ได้ขโมยรองเท้ากีฬาของอีฮยอนจูไป แต่เมื่อถูกจับได้ เธอกลับไม่ได้แสดงความรู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อย และแกล้งทำเป็นว่าจำผิด นอกจากนี้ เบื้องหลังกล้อง สมาชิกยังใช้การกระทำและคำพูดเสียดสีต่างๆ เพื่อทรมานอีฮยอนจูที่อยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์ การกลั่นแกล้งทางจิตใจตลอดเวลาทำให้อีฮยอนจูมีอาการซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้น ผู้ใช้ฟอรัมยังแฉว่า เหตุผลที่การกลั่นแกล้งนี้ถูกปิดบังมาอย่างยาวนาน เพราะคิมแชวอน สมาชิกคนหนึ่งกำลังมีความสัมพันธ์กับผู้จัดการ จึงทำให้ผู้จัดการที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เลือกที่จะไม่พูดอะไร ต่อมาเมื่ออีฮยอนจูพยายามฆ่าตัวตาย เพราะโรคซึมเศร้า เรื่องราวนี้จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา แม่ของอีฮยอนจูได้ไปที่บริษัทเพื่อขอคำอธิบาย บริษัทบอกว่าทุกคนในวงกำลังสำนึกผิด แต่ในความเป็นจริง เมื่อแม่ของอีฮยอนจูพบสมาชิกของวง พวกเธอกลับหัวเราะและจงใจเมินเฉย สุดท้ายเพื่อรักษาวงเอาไว้ บริษัทจึงเลือกให้อีฮยอนจูรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว และสั่งให้เธอเขียนจดหมายปลอมเพื่อปกปิดสาเหตุที่แท้จริงของการออกจากวง หลังจากที่ผู้คนได้อ่านบทความแฉของเพื่อนอีฮยอนจู ทุกคนก็เข้าใจถึงการกระทำที่ขัดแย้งของอีฮยอนจูที่ผ่านมา หากเธอต้องการออกจากวงเพื่อไปเป็นนักแสดงจริงๆ คงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเข้าไปร่วมรายการ Survival อีกครั้ง การที่อีฮยอนจูเลือกผ่านกระบวนการเดบิวต์ที่เจ็บปวดอีกครั้ง หลังจากออกจากวง อาจเป็นเพราะเธอต้องการตัดขาดกับวง APRIL แต่ไม่ใช่กับอาชีพไอดอล บทความแฉนี้ได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ชาวเน็ตเกาหลีที่อ่อนไหวต่อเรื่องการกลั่นแกล้ง ต่างเรียกร้องให้ APRIL และบริษัท DSP ออกมาให้คำอธิบาย แต่สมาชิกในวงก็ไม่มีการตอบสนองใดๆ แต่กลับเป็นสมาชิกของวง Ajax ที่อยู่ในบริษัทเดียวกัน อย่างยุนยองที่ออกมาแก้ต่างให้สมาชิกวง APRIL บนโซเชียลมีเดียของพวกเขา แต่การที่เขาเข้าข้างสมาชิกคนอื่นๆอย่างชัดเจน และกล่าวโทษการกระทำของอีฮยอนจูทั้งทางตรงและทางอ้อม กลับทำให้ผู้คนยิ่งไม่เชื่อคำพูดของเขาว่ามีความเป็นธรรม ยิ่งไปกว่านั้น ชาวเน็ตยังพบรูปถ่ายที่ใกล้ชิดระหว่างยุนยองและอีนาอึน จึงทำให้สงสัยว่าพวกเขาทั้งสองคนอาจจะเป็นแฟนกัน และยุนยองก็อาจจะกำลังแก้ต่างให้กับแฟนสาวของเขา อดีตสไตลิสต์ของวง APRIL ก็ได้โพสต์บนโซเชียลมีเดียว่า อีฮยอนจูสุขภาพไม่ค่อยดี และมักจะเจ็บป่วยบ่อย จนทำให้เกิดปัญหากับคนอื่นในวงอยู่บ่อยครั้ง แต่ภายใต้การประณามและเสียงตำหนิจากชาวเน็ต เธอก็รีบลบโพสต์ของเธออย่างรวดเร็ว ในบ่ายวันเดียวกันนั้น ทางบริษัท DSP ก็ได้ออกแถลงการฉุกเฉินว่า อีฮยอนจูเข้ามาในบริษัทในฐานะนักแสดงฝึกหัด แต่ภายหลังถูกชักชวนให้มาเข้าร่วมวงไอดอล แต่ในระหว่างทำกิจกรรมกับวง อีฮยอนจูมีปัญหาทางด้านจิตใจและสุขภาพ ทำให้ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมของวงได้อย่างเต็มที่ เมื่ออีฮยอนจูต้องการออกจากวง เธอก็มีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะลาออก หลังจากที่บริษัทพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของเธอ ส่วนเรื่องความขัดแย้งภายในวงนั้น ทาง DSP ได้แจ้งว่าการออกจากวงของอีฮยอนจูได้ทำให้สมาชิกคนอื่นๆในวงได้รับผลกระทบไปด้วย ดังนั้นจึงไม่สามารถแบ่งแยกได้อย่างชัดเจน ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด และใครเป็นผู้ถูกกระทำ แม้ว่า DSP จะกล่าวในแถลงการณ์ว่า หวังว่าประชาชนจะไม่เชื่อข่าวลือ และการคาดเดาที่ไม่เป็นความจริง ซึ่งอาจทำร้ายอีฮยอนจูและสมาชิกวง APRIL คนอื่นๆได้ แต่ใครๆที่อ่านแถลงการณ์นี้ก็สามารถเห็นได้ชัดเจนว่า เป็นการตำหนิอีฮยอนจูเพียงฝ่ายเดียว โดยอ้างว่าสาเหตุของความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในวง เกิดจากอีฮยอนจูเพียงคนเดียว เนื่องจากเธอไม่พยายามเข้าร่วมกิจกรรมของวง และต้องการออกจากวง แต่เรื่องการที่อีฮยอนจูถูกกลั่นแกล้ง กลับไม่มีการชี้แจงใดๆ จึงทำให้ชาวเน็ตไม่เชื่อคำพูดของบริษัทในครั้งนี้ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา DSP ก็ได้ออกแถลงการณ์อีกฉบับ โดยอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวถึงในบทความแฉว่า เรื่องกระติกน้ำและรองเท้า เป็นเรื่องเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันในหอพัก โดยที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากเจตนาร้ายของคนอื่นในวง ส่วนเรื่องที่คิมแชวอนแอบคบกับผู้จัดการนั้นก็เพียงแค่ข่าวลือที่ไม่เป็นความจริง ส่วนเรื่องที่สมาชิกในวงแสดงความเมินเฉยต่อแม่ของอีฮยอนจูนั้น ก็เป็นเพราะไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี จึงไม่ได้ทำอะไรเท่านั้นเอง ชาวเน็ตเชื่อว่าการแถลงการของ DSP ที่พยายามเลี่ยงประเด็นหลัก กลับเป็นการยืนยันว่าเหตุการณ์ที่กล่าวถึงในบทความแฉนั้นเป็นเรื่องจริง ทั้งเรื่องความขัดแย้งที่รุนแรงระหว่างสมาชิกในวง APRIL กับอีฮยอนจู บริษัทคิดว่าคนภายนอกคงไม่มีใครรู้เรื่องภายในหอพัก จึงคิดว่าหากออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการแล้ว ผู้คนจะเชื่อ แต่ในยุคอินเทอร์เน็ตนี้ไม่มีความลับใดๆ โดยเฉพาะกับศิลปินที่อยู่ในสปอตไลท์เสมอ ชาวเน็ตได้ตรวจสอบคลิปวิดีโอและรายการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง APRIL และพบช่องโหว่ในคำกล่าวของบริษัท บริษัทกล่าวว่า ซุปกลิ่นแรงนั้นเกิดจากการหยิบกระติกน้ำผิด เนื่องจากในหอพักมีกระติกน้ำมากถึง 40-50 กระติก แต่ในวิดีโอที่เกี่ยวกับหอพักของ APRIL กลับไม่เห็นมีร่องรอยของกระติกน้ำจำนวนมากเช่นนั้นเลย แล้วกระติกน้ำเหล่านั้นถูกเก็บไว้ที่ไหนกันล่ะ นอกจากนี้ ชาวเน็ตยังได้วิเคราะห์พฤติกรรมของสมาชิกวงคนอื่นๆในวิดีโอเก่าๆ แล้วพบว่าสมาชิกในวงคนอื่นมักจะแสดงท่าทีที่แตกต่างต่ออีฮยอนจูอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงที่อีฮยอนจูพูดหรือแสดง สมาชิกคนอื่นๆมักจะแสดงท่าทีไม่สนใจ หรือไม่ให้ความร่วมมือกับเธอ แม้ว่าพวกเธอจะพยายามปกปิดการกระทำตอนอยู่หน้ากล้อง แต่สุดท้ายชาวเน็ตก็ยังสามารถสังเกตเห็นว่าอีฮยอนจูมักจะแสดงอาการเศร้า และถูกเมินจากสมาชิกคนอื่นอยู่ตลอด เมื่อวันที่ 3 มีนาคม น้องชายของอีฮยอนจูได้ทำการเปิดเผยเป็นครั้งที่ 2 โดยได้เปิดเผยบันทึกจากห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล ที่แสดงให้เห็นถึงการพยายามฆ่าตัวตายของอีฮยอนจู บันทึกของโรงพยาบาลที่ถูกเปิดเผยแสดงให้เห็นว่า เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2016 อีฮยอนจูได้เข้ารับรักษาในห้องฉุกเฉิน เนื่องจากการใช้ยาหลายชนิด และสารออกฤทธิ์ทางจิต ซึ่งส่งผลให้เกิดความผิดปกติทางด้านจิตใจและพฤติกรรมของเธอ ในวันรุ่งขึ้น DSP ก็ได้ประกาศว่าอีฮยอนจูจะหยุดทำกิจกรรมชั่วคราว เนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพ น้องชายของอีฮยอนจูยังได้กล่าวหาบริษัท และสมาชิกวงคนอื่นๆว่า พยายามทำให้พี่สาวของเขาดูเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ และเป็นตัวปัญหาที่ทำให้วงเดือดร้อน แต่ความจริงแล้ว อีฮยอนจูถูกกลั่นแกล้ง ตั้งแต่ยังเป็นเด็กฝึกงาน ก่อนที่จะเดบิวต์กับ APRIL จนถึงขนาดที่เธอเคยคิดจะยอมแพ้และไม่เดบิวต์ต่อ แต่หลังจากที่ถูกบริษัทเกลี้ยกล่อมอยู่หลายครั้ง เธอก็ตัดสินใจกลับมาที่ APRIL โดยหวังว่าหลังจากเดบิวต์แล้ว การกลั่นแกล้งจะลดลง แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับยิ่งแย่กว่าเดิม ในสภาพแวดล้อมเช่นนั้น อีฮยอนจูต้องทนต่อความกดดัน และปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้น เธอมักจะเป็นลมระหว่างการเดินทางไปทำกิจกรรมและการฝึกซ้อม สมาชิกและผู้จัดการที่รู้เกี่ยวกับอาการป่วยของเธอ ก็ไม่พาเธอไปโรงพยาบาล แต่กลับปล่อยเธอไว้ข้างทาง จนทำให้อาการของเธอรุนแรงมากขึ้น จนถึงขั้นหายใจลำบาก และมีอาการเจ็บปวดเพิ่มเติมอื่นๆอีก อีฮยอนจูต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายแห่ง และได้รับคำแนะนำจากแพทย์ว่า ถ้ายังต้องอยู่กับสมาชิกวง APRIL ต่อไป อาการของเธอก็จะยิ่งแย่ลงกว่าเดิม เมื่อทนกับความกดดันไม่ไหว อีฮยอนจูจึงขอหยุดพักงานจากบริษัท แต่บริษัทบอกว่าเธอต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างการทำกิจกรรมต่อ หรือออกจากวงไปเลย ในที่สุด อีฮยอนจูก็เลือกที่จะออกจากวง แต่ยังคงทำกิจกรรมอัลบั้มสุดท้าย ตามคำชักชวนของบริษัท ในช่วงที่เธอถูกสมาชิกคนอื่นๆกีดกัน อีฮยอนจูรู้สึกกลัวมาก ถึงขนาดต้องนอนบนพื้นห้องพักของบริษัท และอาบน้ำในห้องน้ำของบริษัท เพื่อหลีกเลี่ยงการพบกับสมาชิกคนอื่นๆ หลังจากทำกิจกรรมเสร็จ อีฮยอนจูก็จะได้กลับบ้าน และไปร้องไห้กับครอบครัวของเธอ และในวันนั้นยังมีสมาชิกคนหนึ่ง วางคิมบับเน่าในที่นั่งของอีฮยอนจู จนทำให้เธอต้องโดนตำหนิโดยที่ไม่มีเหตุผลอีกด้วย และโพสต์ที่ 2 ของน้องชายอีฮยอนจู ก็ทำให้ชาวเน็ตยิ่งโกรธมากขึ้น โดยรายละเอียดและหลักฐานในโพสต์ของเขานั้นมีน้ำหนักมากกว่าคำชี้แจงที่ไม่น่าเชื่อถือของบริษัท จนทำให้กระแสสังคมเกือบทั้งหมดเอนเอียงไปทางอีฮยอนจู ในวันเดียวกันนั้น DSP ก็ได้ออกแถลงการอ้างว่า หลังจากที่มีการเผยแพร่โพสต์แรก พวกเขาได้พูดคุยกับอีฮยอนจูแล้ว แต่เธอยืนยันว่าเธอได้รับความเสียหาย และต้องการให้บริษัทออกแถลงการที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ด้วยเหตุนี้ โพสต์ที่ 2 จึงถูกเผยแพร่ออกมา การสื่อสารระหว่างทั้งสองฝ่ายจึงขาดสะบั้น แม้ว่าบริษัทจะพยายามปกป้องทั้งอีฮยอนจูและ APRIL แต่จากนี้ไป บริษัทจะดำเนินการทางกฎหมายทั้งทางแพ่งและอาญากับอีฮยอนจูและครอบครัวของเธอ รวมไปถึงเพื่อนของเธอด้วย แถลงการนี้ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยลดกระแสสังคม แต่กลับเป็นการเติมเชื้อไฟเข้าไปอีกด้วย ชาวเน็ตต่างพากันตำหนิ DSP โดยกล่าวว่า ในที่สุดก็เผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมาแล้ว ในแถลงการก่อนหน้านี้ บริษัทพยายามทำตัวเป็นกลาง แต่ตอนนี้กลับแสดงเจตนาออกมาอย่างชัดเจน เพื่อปกป้องแหล่งรายได้ของบริษัท ในฐานะบริษัท พวกเขากลับไม่ได้พยายามไกล่เกลี่ยหรือขอโทษ ในกรณีที่เกิดความขัดแย้งระหว่างศิลปิน แต่กลับเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้น การที่บริษัทประกาศจะฟ้องร้องศิลปินของตนเอง ถือเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการบันเทิงของเกาหลี เมื่อสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง ไม่เพียงแต่ DSP ที่ถูกโจมตีอย่างหนักเท่านั้น สมาชิกวง APRIL ก็ถูกแบนด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอีนาอึนที่มีงานเดี่ยวมากที่สุด เธอได้รับผลกระทบโดยตรง รายการวาไรตี้ ละคร และงานโฆษณาทั้งหมดของเธอต้องหยุดชะงัก เจ้าของโฆษณาได้รับสายเรียกร้องให้เปลี่ยนตัวนางแบบอย่างต่อเนื่อง ส่วนละครที่มีเธอร่วมแสดงอย่างเรื่องมอบอมแท็กซี่ ก็มีผู้ชมเรียกร้องให้ถอดอีนาอึนออกจากบทบาทด้วยเช่นกัน จนในที่สุดทางทีมงานของละครเรื่องนี้ก็ตัดสินใจเปลี่ยนตัวนักแสดง โดยที่ส่วนการแสดงของอีนาอึนซึ่งถ่ายทำไปแล้วกว่า 60% ถูกยกเลิกทั้งหมด เมื่อวันที่ 18 เมษายน อียอนจูผู้เป็นตัวละครหลักในเหตุการณ์นี้ ก็ได้โพสต์บทความลงบนโซเชียลมีเดียของเธอเอง หลังจากที่เธอเลือกที่จะเงียบมาโดยตลอด เธอยอมรับว่าเธอถูกกลั่นแกล้ง และถูกกีดกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา อียอนจูระบุว่า ขณะนี้บริษัทกำลังฟ้องร้องน้องชายและคนรู้จักของเธอ และปฏิเสธที่จะยกเลิกสัญญา โดยบริษัทได้หยุดกิจกรรมทั้งหมดของเธอ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเธอ นอกจากนี้ผู้ปกครองของผู้ที่ก่อเหตุยังคงส่งข้อความตำหนิถึงเธอและครอบครัวของเธออย่างต่อเนื่อง หลังจากที่บทความของเธอเผยแพร่ได้ 3 ชั่วโมง สมาชิกคนอื่นๆในวงก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การกลั่นแกล้ง การกีดกัน และการด่าทอนั้นไม่เคยเกิดขึ้นจริง พวกเธอกล่าวว่า พวกเธอพยายามเข้าใจอีฮยอนจูที่มีปัญหาด้านสุขภาพและจิตใจ แต่เป็นเพราะอีฮยอนจูจงใจทำตัวห่างเหินจากสมาชิกคนอื่นๆเองต่างหาก ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเธอนั้นแย่ลง ในระหว่างการต่อสู้ทางความคิดของสมาชิกในวง พี่สาวของอีนาอึนก็ออกมาโพสต์บทความโต้แย้ง ที่ทำให้เรื่องนี้กลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง เธอกล่าวว่าน้องสาวของเธอเป็นคนอ่อนแอและอ่อนไหวง่าย ไม่มีทางที่จะไปกีดกันหรือรังแกใครได้ และเธอได้เปิดเผยบันทึกไดอารี่ของอีนาอึนที่เขียนในช่วงเวลานั้นว่า ฉันเหนื่อยมาก โดดเดี่ยวมาก ฉันมันเป็นขยะ ทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้ ฉันร้องไห้ไปมากมาย แต่ก็ไม่มีใครปลอบฉันเลย ฉันมอบความจริงใจให้กับคนอื่น แต่ทำไมคนอื่นถึงปฏิบัติต่อฉันอย่างไม่จริงใจ แต่ก็มีชาวเน็ตตาไวที่สังเกตเห็นว่า เนื้อหาที่ปรากฏบนด้านหลังของไดอารี่นั้นกลับแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โดยมีข้อความว่า แค่ได้อยู่ด้วยกันฉันก็รู้สึกสกปรกขึ้นมาทันที ขอร้องเธอออกไปจากหน้าฉัน หายไปซะ แม้ว่าเนื้อหาในไดอารี่จะไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร แต่ข้อความที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังนี้ ขัดแย้งอย่างมากกับคำกล่าวอ้างของพี่สาวอีนาอึน ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นว่า พี่สาวของอีนาอึนพยายามปกป้องน้องสาว แต่กลับทำให้เรื่องแย่ลง ควรที่จะนำหลักฐานมาพิสูจน์ว่าไม่มีการกลั่นแกล้ง แต่กลับมาร้องไห้เรียกร้องความเห็นใจเพื่อหลีกเลี่ยงประเด็นหลัก นอกจากนี้ยังมีคนแฉในช่องคอมเมนต์ว่า พี่สาวของอีนาอึนก็เคยมีประวัติการกลั่นแกล้งในโรงเรียนอีกด้วย จึงทำให้เกิดการถกเถียงกันมากขึ้นในเวลาต่อมา พี่สาวของอีนาอึนจึงได้ตั้งค่าโซเชียลมีเดียของเธอเป็นส่วนตัว และเมื่อเปิดเป็นสาธารณะอีกครั้ง บทความที่เธอเขียนเพื่อโต้แย้งแทนน้องสาวของเธอก็ถูกลบออกทั้งหมด จากการสัมภาษณ์ของสื่อ การที่วงไอดอลเกิดความขัดแย้งและไม่ลงรอยกันนั้น เนื่องจากตารางงานที่แน่น และความกดดันจากการใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเรื่องที่พบได้ทั่วไป แต่เหตุการณ์การกลั่นแกล้งในวง APRIL นั้น มีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับค่าย DSP อีฮยอนจูไม่ได้ต้องการเดบิวต์เป็นไอดอลตั้งแต่แรก แต่ DSP เห็นว่า APRIL ขาดสมาชิกที่สามารถรับหน้าที่เป็นศูนย์กลางด้านภาพลักษณ์ จึงใช้เวลานานในการโน้มน้าวอีฮยอนจูและครอบครัวของเธอ อีฮยอนจูไม่ได้ไม่อยากทำ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับสมาชิกคนอื่นๆ ที่เป็นเด็กฝึกหัดไอดอลตั้งแต่แรกอยู่แล้วทำให้เธอมีความยากลำบากในเรื่องการร้องเพลงและการเต้นมากกว่า แต่บริษัทกลับตั้งใจวางอีฮยอนจูไว้ในตำแหน่งเซนเตอร์ เพื่อสร้างกระแส จึงทำให้สมาชิกคนอื่นๆ เกิดความไม่พอใจและอิจฉา และเนื่องจากเวลาที่ทำความรู้จักกันได้นั้นค่อนข้างสั้น ความสัมพันธ์ที่ไม่ลึกซึ้งจึงมีรอยร้าวที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะนั้นมีสมาชิกบางคนได้แสดงความไม่พอใจต่ออีฮยอนจู กับชอนโซมินหัวหน้าวง ซึ่งชอนโซมินก็ได้นำคำพูดเหล่านั้นไปบอกกับอีฮยอนจู จนทำให้ความขัดแย้งยิ่งรุนแรงขึ้น จนไม่สามารถแก้ไขได้ DSP พยายามแก้ไขปัญหา โดยการให้ชอนโซมินออกจากวง APRIL แต่สุดท้ายแล้วนี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และทำให้ความขัดแย้งระหว่างสมาชิกยังคงอยู่ต่อไป อีฮยอนจูเคยเผชิญกับความรุนแรงในโรงเรียนตั้งแต่สมัยที่เธออยู่ชั้นมัธยมต้น และต้องย้ายโรงเรียนอยู่หลายครั้งเนื่องจากการถูกกีดกันทำให้เธอมีลักษณะนิสัยที่อ่อนไหวง่ายและซึมเศร้า ความกดดันในชีวิตไอดอลและความเจ็บปวดจากการมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างสมาชิกในวง ยิ่งทำให้เธอตัดสินใจทำร้ายตัวเอง และเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น DSP ก็ไม่ได้พยายามแก้ไขปัญหา หรือพยายามประนีประนอมความขัดแย้งระหว่างทั้งสองฝ่ายเลย แต่กลับพยายามปกป้องวงไอดอลของตนเอง โดยการชี้นิ้วโทษอีฮยอนจู จนทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ในเดือนมิถุนายนปี 2012 ตัวแทนทางกฎหมายของฝั่งอีฮยอนจูได้กล่าวว่า การฟ้องร้องข้อหาทำลายชื่อเสียงที่ DSP ยื่นต่ออีฮยอนจูนั้น ตำรวจตัดสินว่าไม่มีเงื่อนไขที่สามารถดำเนินการส่งต่อไปยังอัยการได้ ซึ่งหมายความว่าเนื้อหาที่น้องชายของอีฮยอนจูเขียนไม่ได้ถือเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง ต่อมา DSP ได้โต้แย้งคำตัดสินนี้ โดยกล่าวว่าคำตัดสินดังกล่าวไม่ได้ยืนยันว่าการกลั่นแกล้งเป็นเรื่องจริง ส่วนเหตุการณ์ที่ไม่ส่งต่อไปยังอัยการนั้น เนื่องจากน้องชายของอีฮยอนจูไม่ได้มีเจตนาบิดเบือนข้อเท็จจริง ดังนั้นจึงไม่ถือว่าเป็นการทำลายชื่อเสียงโดยเจตนา แต่ทางอีฮยอนจูได้เปิดเผยเอกสารการตัดสินของตำรวจ โดยระบุว่าตำรวจได้ทำการตรวจสอบความจริงของบทความอย่างชัดเจน และได้ปฏิเสธคำกล่าวอ้างของ DSP ในเอกสารการตัดสินระบุว่า ก่อนที่ผู้ต้องหาจะเขียนบทความ อีฮยอนจูได้ถูกกีดกันจากสมาชิกคนอื่น ส่วนเหตุการณ์กระติกน้ำและการขโมยรองเท้านั้นก็เป็นเรื่องจริง และโจทก์ยังยอมรับว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกด้วย ดังนั้นเนื้อหาที่ผู้ต้องหาเขียนในบทความจึงไม่มีส่วนที่เป็นเท็จ ด้วยเหตุนี้เหตุการณ์การกลั่นแกล้งที่เกิดขึ้นในวง APRIL ก็ถือว่าได้จบลงแล้วในระดับหนึ่ง แม้ว่าสมาชิกคนอื่นๆในวงจะยังคงปฏิเสธว่าไม่มีการกลั่นแกล้งอีฮยอนจูในหลายๆการสัมภาษณ์ โดยอ้างว่าอีฮยอนจูมักขาดการเข้าร่วมกิจกรรมของวง จึงทำให้พวกเธอได้รับแรงกดดันและความเจ็บปวดมากมาย ส่วนทางด้านแฟนคลับก็พยายามชี้แจงและอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอที่เป็นประเด็น โดยเชื่อว่าวิดีโอถูกตัดต่ออย่างมีเจตนาไม่ดี และการตีความที่เกินจริง ส่วนอีฮยอนจูเองก็มีส่วนผิด โดยเธอมักคิดถึงแต่ตัวเอง และมีนิสัยที่ยากจะเข้ากับกลุ่มได้ อีกทั้งยังอ่อนไหวง่ายเกินไป แต่ในความรู้สึกของสาธารณชน วง APRIL ได้ถูกติดป้ายว่าเป็นวงที่มีกลุ่มคนที่ชอบการกลั่นแกล้งคนอื่นไปแล้ว ในเดือนมกราคม ปี 2022 วง APRIL ก็ได้ประกาศยุบวง สมาชิกทุกคนได้ยกเลิกสัญญากับ DSP เมื่อสัญญาหมดอายุ และได้ไปทำกิจกรรมกับบริษัทใหม่ อีนาอึนก็ประกาศจะกลับมาแสดงในผลงานใหม่หลังจากหยุดงานไปนาน แต่ความคิดเห็นของสาธารณชนที่มีต่อพวกเธอนั้น ก็ยังไม่ได้เป็นไปในทางที่ดีนัก อียอนจูที่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน ได้กลับมาเริ่มต้นทำงานเป็นนักแสดงอีกครั้ง แต่ปัจจุบันเธอก็ยังไม่มีผลงานที่เป็นที่รู้จักอย่างแท้จริงเลย การร่วมกันตามหาความฝัน และการมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเหมือนครอบครัว เป็นภาพฝันที่สาธารณชนและแฟนคลับมีต่อวงไอดอล แต่ในความเป็นจริงแล้ว เด็กๆเหล่านี้ยังไม่ได้เรียนรู้วิธีในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น และต้องเข้าไปใช้ชีวิตในวงการก่อนเวลาอันควร นอกจากการแข่งขันจากภายนอกแล้ว พวกเธอยังต้องแข่งขันกันเองอีกด้วย ทุกวันต้องคิดหาวิธีที่จะเอาตัวรอดจากการแข่งขันที่ดุเดือด พวกเธอจึงยังไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น จากการปะทะกันได้อย่างมีคุณภาพ และผู้ใหญ่ไม่คิดที่จะช่วยให้พวกเธอเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น แต่กลับถูกปิดบังโดยผลประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้า และพยายามปิดกั้นการวิพากษ์วิจารณ์อยู่ฝ่ายเดียว จนทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้าย และได้ทิ้งบาดแผลที่ไม่อาจลบเลือนได้ให้กับทั้งสองฝ่ายสำหรับเหตุการณ์นี้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ